วิกฤตอุทกภัยที่เกิดขึ้นในหลายจังหวัดทำให้สถานีบริการก๊าซ NGV ต้องปิดบริการกว่า หนึ่งร้อย แห่ง ระดับน้ำที่ท่วมสูงทำให้ผู้ประกอบการไม่สามารถเปิดให้บริการได้ตามปกติ โดยเฉพาะในพื้นที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยาที่ได้รับผลกระทบอย่างหนักจากสถานการณ์น้ำท่วม สถานีบริการ NGV ที่นี่ต้องปิดให้บริการเกือบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ กระทรวงพลังงานได้ติดตามสถานการณ์และระดับน้ำที่ท่วมในแต่ละพื้นที่ที่มีสถานีบริการ NGV ตั้งอยู่อย่างใกล้ชิด ทั้งในส่วนของสถานีจ่ายก๊าซหลัก สถานีบริการนอกแนวท่อ รวมถึงเส้นทางการขนส่งก๊าซ NGV ที่ได้รับความเสียหาย เมื่อปัญหาน้ำท่วมคลี่คลายลง จึงได้มอบหมายให้บริษัทปตท.จำกัดมหาชน เร่งทำการฟื้นฟูสถานีบริการ NGV ที่ประสบภัยด้วยการตรวจประเมินความพร้อม เพื่อให้กลับมาเปิดบริการได้อีกครั้ง
น้ำทั้งแก๊สทั้งไฟฟ้าน้ำมันทั้งแก๊สทั้งไฟฟ้าเนี่ยไม่ขาดแคลนนะครับเพราะเราได้เตรียมการไว้เรียบร้อยแล้วถึงการที่จะส่งน้ำมันส่งแก๊สและไฟฟ้าที่จะต้องดูว่าถ้าเกิดโรงไฟฟ้าตรงไหนเนี่ยน้ำท่วมเนี่ยก็จะมีอีกโรงหนึ่งมาสนับสนุนแทนนะครับ
ปตท.ได้ฟื้นฟูสถานีบริการ NGV อย่างต่อเนื่องในทุกพื้นที่ทันทีหลังจากระดับน้ำลดลง มีการจัดส่งเจ้าหน้าที่เข้าไปตรวจสอบและประเมินสภาพความพร้อมในการเปิดให้บริการ มีสถานีบริการ NGV ที่ต้องใช้เวลาฟื้นฟู หนึ่งถึงสอง วัน จำนวน หกสิบหก แห่ง สถานี NGV ที่ต้องใช้เวลาฟื้นฟู เจ็ด วัน จำนวน ยี่สิบเก้า แห่ง และสถานีบริการ NGV ที่ประสบภัยน้ำท่วมหนัก และต้องใช้เวลาฟื้นฟูมากกว่า เจ็ด วัน จำนวน แปด แห่ง จากจำนวนสถานีบริการ NGV ที่มีอยู่ทั่วประเทศ รวม สี่ร้อยหกสิบเอ็ด แห่ง
ที่แห้งแล้วเราจะเปิดได้ทันทีเลยนะครับโดยเราจะตรวจสอบเรื่องความปลอดภัยก่อนนะครับแล้วก็เรายืนยันในเรื่องของคุณภาพของน้ำมันแล้วก็ก๊าซของเรานะครับว่าเป็นไปตามข้อกำหนดของทางรัฐนะฮะแล้วเราก็จะพยายามไล่เปิดตามแนว น้ำที่เริ่มแห้งนะครับเข้าไปทางกรุงเทพ
สถานีบริการ NGV ปตท.สาขานิคมอุตสาหกรรมโรจนะ เป็นสถานีบริการ NGV แห่งแรกที่ได้รับการฟื้นฟู และกลับมาเปิดให้บริการได้อีกครั้ง โดยสถานีบริการแห่งนี้เป็นสถานีประเภทแนวท่อส่งก๊าซธรรมชาติที่รับก๊าซธรรมชาติจากท่อส่งก๊าซโดยตรง จึงมีก๊าซ NGV ให้บริการได้ตลอดเวลาด้วยขีดความสามารถในการให้บริการเติมก๊าซ NGV ผ่านตู้จ่ายได้สูงถึง หกสิบแปด ตันต่อวัน นลินี สิริเกต Voice TV รายงาน